สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้ตื่นมาก็พบกับวิวสวยๆ อากาศดีๆกันเลยค่ะ
โอ้โห นี่วิวข้างหลัง พระอาทิตย์กำลังสาดแสงใส่โตเกียวทาวเวอร์
เออ มุมนี้ดูไงก็ชอบเนาะ
โอ้ สวยงามมากๆ
ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราก็จะออกไปเที่ยวที่คาวาสุกันค่ะ แต่ก่อนเราจะไปเดี๋ยวจะลงไปกินข้าวเช้ากันก่อน เขาบอกว่าอาหารเช้าที่เนี่ยขึ้นชื่อมากก็แบบอลังการแล้วก็อร่อย
โอ้เจ้าที่ย้ำนะว่าอาหารเช้าเด็ดนะ อย่าลืมอย่าลืม
ใช่ เดี๋ยวเราจะลงไปกินข้าวกันแล้วเดี๋ยวออกไปเที่ยวกันค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ชานชาลารอขึ้นรถไฟกันแล้วค่ะ แต่ต้องเรียกว่าเกิดเหตุไม่คาดฝัน คือก่อนให้เราลงมา มันจะมีจอแสดงตารางรถไฟค่ะว่ารอบนี้มากี่โมงกี่โมงแล้วที่ไหน เสร็จแล้วขบวนที่เราจะขึ้นอ่ะเป็นโอโดริคุ53 มันไม่ขึ้น มันหายไปจากจอเลย เราก็เลยลองลงมาดูเสร็จแล้วลงมาปุ๊บในจอก็ไม่ขึ้นอยู่ดี เราเลยไปถามเจ้าหน้าที่ค่ะ เขาบอกว่ารถไฟมัน delay ค่ะ
โอ้มันเกิดอุบัติเหตุเนาะ
ใช
ไม่รู้ว่ามีค่นฆ่าตัวตายหรือว่าบาดเจ็บยังไง
เพราะว่ามัน delay แบบตอนแรกอะรอสัก10 นาทีก็ไม่มาเลยไปถามเนาะพอเกิน20 นาทีเขาบอกว่าเออมัน delay นานหน่อยเราเลยกดใน Google Map มันขึ้นเลยว่ามีอุบัติเหตุ
นี่เวลาใครมาญี่ปุ่นนะถ้าเกิดอยากเช็คว่ามัน delay เพราะอะไรใน Google Map จะขึ้นอย่างนี้
เออ
หน้าตาอย่างนี้มีทั้งแบบญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาไทยภาษามีภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษนะ
มีคนบาดเจ็บ เดาว่าอาจจะมีคนตกลงไปหรือเกิดเหตุอะไรขึ้นเนาะ
ตอนนี้ก็ delay มาเกือบ40 นาทีแล้ว
ใช่นานมากแล้วเนี่ย
เจ้าที่บอกว่าน่าจะประมาณอีกชั่วโมงหนึ่งมัน delay ชั่วโมงหนึ่ง
เออ เพราะเจ้าที่ก็ไม่สามารถตอบได้เหมือนกันว่ารถไฟจะมาตอนไหน
เขาจะเคลียร์เสร็จกี่โมงนะตอนนี้ก็ได้แต่รอภาวนาว่าอย่าให้เกินชั่วโมงแล้วกัน
ได้ ใช่เพราะว่าอยากไปคาวาสุมากเลยเนาะ
อันนี้จะ delay ครบชั่วโมงละไปเดี๋ยวไปรอลุ้นดีว่าจะได้ไปกี่โมง
ตอนนี้เราก็มาถึงเมืองคาวาสุกันแล้วค่ะ หลังจากที่เมื่อกี้รถไฟ delay ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ
โอ้เดี๋ยวฝ่าฟันมาถึงจนได้นะได้ไปเห็นดอกซากุระคาวาสึแล้ว
ยังโชคดีนะที่เราอ่ะจองขากลับแบบประมาณ5 โมงเย็นคือยังมีเวลาเที่ยวเยอะอยู่
โอ้แล้วจะบอกว่าก่อนที่จะมา plan ทริปเนี้ยเราเฝ้าดูซากุระเฝ้าดูเอาว่าจะบานเมื่อไหร่แดดจะออกฝนตกไหมโหลุ้นมากทุกวันเลย
ใช่ คือถ้าเกิดใครอยากดูว่าดอกไม้บานไม่บานก่อนจะมา สามารถดูใน live camera เขาได้เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์มาให้
เป็นลิงก์ใน YouTube นะ
เรียกว่าแบบเฝ้าดูมาตลอดเลยเอางี้ดีกว่า <laughs> ลุ้น
แต่ว่าพยากรณ์อากาศบอกว่าวันนี้จะมีหิมะตกด้วยนะ
เอองงมาก
แล้วตอนบ่ายแดดจะออก
ที่นี่จะหิมะตกเหรอ อาจจะตกบนๆแต่เราแบบไม่รู้สึกอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ
ใช่นี่เรามาถึงปุ๊บก็นี่เลย
นี่ มาต้อนรับเราแล้วน้องซากุระพันธุ์คาวาซึ
อ๋อ บานนี่ประมาณ 80% บวกๆกันนะ
ใช
ดอกนี่แน่นเปี้ยเนี่ยโอ้โห
่ ก็เรียกว่าที่เนี่ยถ้าเกิดเป็นช่วงที่แบบมีดอกซากุระบานเมืองนี้จะคึกคักมากเรียกว่าเป็นไฮไลท์ประจำปีของเมืองนี้เลย
เนาะเพราะคนญี่ปุ่นเขาเที่ยวเยอะมากนะ
เยอะมากที่นี่
เพราะว่านี่มันเป็นดอกกุหลาบที่บานเร็วและบานแรกๆด้วยเนาะสีสวย
อย่างเราอะครั้งนี้คือมาครั้งที่2แล้ว ถ้าเกิดจากที่ดูมาพยากรณ์มาทุกปีอะช่วงที่สวยจะเป็นสัปดาห์ที่3กับสัปดาห์ที่4ของเดือนกุมภาค่ะ
เรียกว่าถ้าเกิดใครอยากจะไปมาเที่ยวญี่ปุ่นชมซากุระแรกสีชมพูเงี้ย
อืม
ก็แนะนำว่าตั้งแต่หลัง15 กุมภาไปอ่ะ
อะยังไงก็เจอแน่นอน มั่นใจ
แต่อย่าให้พ้นต้นเดือนมีนานะเพราะว่ามันเลทแล้วมันจะไม่ถึงบ้าง
ใช่ น่าจะโรยแล้วอะไรเงี้ย ถ้าโรยแล้วใบเขาจะออกมาก็จะไม่ค่อยสวย
ใช่ อ่ะโอเคละงั้นเดี๋ยวเราไปเดินเล่นหามุมถ่ายรูปแล้วก็ไปหาอะไรกินกันดีกว่า
ไป เดี๋ยวเราพาไปเดินในงานกันดีกว่าค่ะ พอเราเดินออกจากสถานีรถไฟมาค่ะต้องบอกว่าฝูงชนมหาศาลมากคนเยอะจริงๆที่นี่
โอ้บรรยากาศครึกครื้นมากๆเลย
ใช่แต่ต้องบอกว่าใครที่จะมาชมซากุระที่คาวาสุเนี่ย คือพอมาลงรถไฟปุ๊บอะไม่ต้องขึ้นรถต่อเลยค่ะ สามารถเดินเที่ยวได้เลย
โอ้สถานีคาวาสึมันง่ายอย่างงี้เนาะ
ใช่ แล้วระหว่างทางค่ะก็จะมีแบบของขายที่ชาวบ้านเขาเอาของมาขายกัน คือจะมีพวกผักผลไม้ ของฟงของฝากของกินอะไรเงี้ยเนาะ เป็นของแบบ local ที่นี่
โอ้บรรยากาศนี่คนแวะซื้อแวะชิมกันเพียบเลยข้างหลังนี่ดอกไม้สวยๆอย่างงี้นี่
เออ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะเอามาขายเกี่ยวกับที่เป็นซากุระให้เข้ากับเทศกาลของที่นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงจุดไฮไลท์ของที่นี่แล้วค่ะ ก็คือตรงบริเวณเลียบแม่น้ำคาวาสุค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดชมซากุระ Kawazu Sakura ที่สวยมาก
โอ้โหแล้วเขาบอกว่าทั้งเมืองมีมากกว่า 8,000 ต้นเลยนะ
ใช่ คือตรงนี้สองฝั่งเนี่ยสามารถเดินเล่นได้เลยประมาณ 4 กิโลค่ะ
นี่เดี๋ยวขอแพทย์ใช้ดูนะนี่ริมแม่น้ำอย่างนี้ โอ้โห
ต้องบอกว่าเวลาเราเดินออกจากสถานีพอมาถึงตรงนี้มันจะสามารถเลี้ยวได้สองฝั่งฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาค่ะ
แล้ว
ถ้าเกิดเราเดินเลี้ยวไปทางซ้ายอ่ะก็คือจะออกไปทางทะเลเนาะแล้วฝั่งขวาก็สามารถเดินเที่ยวไปได้เลยเหมือนกัน
เออโหบรรยากาศดีมากๆนี่อันนี้นะขาดอย่างนั้นขาดปะขาดนกเป็ดน้ำ
เออจริง คนเยอะจริง เอ้ยเมื่อกี้เห็นแล้ว เมื่อกี้อยู่ข้างล่างเห็นแล้ว
เหรอโหถ้ามีนี่ perfect มาก
โผล่มาตัวหนึ่งโผล่อยู่
ๆเออแล้วตรงนี้จะเป็นจุดอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของที่คาวาสุนะคือเป็นรางรถไฟถ่ายคู่กับซากุระ
ใช่ ตรงนี้จะมีรถไฟผ่านตลอดนะ เมื่อกี้เราก็ได้ถ่ายไปด้วย
ใช่ใช่
ทันบ้างไม่ทันบ้าง
เดี๋ยวตอนนี้เราจะขอลองรอเวลาถ่ายสักช็อตสองช็อตยังไม่ช็อตที่สวยๆนะเดี๋ยวยังไงจะเก็บภาพมาให้ดูกัน
มาแล้วค่ะมาพักเบรกหาอะไรกินกันบ้างรองท้องเนาะอันนี้ซื้อมา2อย่างเลยค่ะอันนี้เนื้อเนาะเป็นเนื้อย่างเขาโรยไม่รู้โรยเกลือหรือพริกไทยเนาะเมื่อกี้เนาะราคา700เยนค่ะอันนี้
เขาจะโรยพริกไทยมั้งโรยพริกไทยแล้วก็ไปย่างอีกรอบนึง
ส่วนอันนี้เขาเขียนหน้าเราว่า snow crab ปูหิมะอันนี้ไม้ละ500เยนค่ะน่าจะคล้ายๆปูอัดเนาะแต่ดูน่ากิน
เนี่ยปูหลอกปูหลอกปูผสมแป้งชัวร์
ใช่แต่น่ากินมากก็เลยซื้อมาชิมกันนี่
ถือว่าเป็นอาหารตามเทศกาลเนาะตามที่เขาจัดงานนะ
ใช่เดี๋ยวไงเราขอตัวไปทานก่อนนะคะ
Wanna be free of this heart, yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Let's forget about tomorrow, yeah. Should I hide away forever? Should I close my eyes and never again hold you tight, call you mine, think about you every time. I remember that it's over.
ตอนนี้หลังจากที่เราเดินจากสถานีมาประมาณ1กิโลค่ะตอนนี้เรามาอยู่กลางแม่น้ำคาวาสุกันแล้วค่ะ
โอ้โหแล้วจุดนี้คือพีคนะมีซากุระสวยทั้งสองฝั่งเลย
ใช่คือตรงนี้เหมือนตรงกลางแล้วแบบเป็นสองฝั่งเรียงรายแบบนี้เลย
มีสะพานแดงเอ้ยเมื่อก่อนแดงกลายเป็นสีส้มแล้ว
หรือเมื่อก่อนมันมีเหมือนมีหลายสะพานนะทุกคนมันมี 3-4 สะพาน
สะพานสีซีด ใช่ใช่ ก็ถือว่าเป็นมุมที่สวยนะโอ้
มุมนี้สวยมากแล้วพอตรงนี้พอน้ำแบบเริ่มแห้งอะไรเนี้ยเราสามารถลงมาเดินเล่นได้ด้วย
นี่บรรยากาศริมแม่น้ำ
ไม่กล้าไปจิ้มเลยอะนิ้วอะ
โอ้โห
นิ้วเคยเป็นน้ำแข็งอะ
จิ้มไปนิ้วขาดแน่นอนเพราะหนาวมากตอนนี้
<laughs> ใช่โอ้สวยมากเลยเนาะ
ใช่อันนี้ดูข้างบนดิซากุระจะโค้งลงมานะ
ใช่ตรงนี้สวยมากตรงนี้จุดที่ตอนแรกๆอะเราว่ายังบานไม่เยอะแต่ตอนนี้ตรงนี้บานเยอะหมดเลยข้างในลึกๆอะ
พอเข้ามาข้างในนี่แบบฟูเลยฟูบรูม
สวยมากแล้วต้องบอกว่าที่เนี่ยมีของกินตามทางระหว่างทางเยอะมากเยอะกว่าตอนที่เรามีมาหลายปีก่อนเนาะ
แล้ว เยอะเยอะกว่าเมื่อตอน2018อะ
อันนี้เยอะมากของกิน
ร้านค้าเยอะจริงนี่เรายังไม่ได้กินปลาชมพูนะ
ปลาชมพูเมื่อกี้แอบเห็นคนถือแล้วแต่ไม่รู้ร้านอยู่ไหนยังไม่เห็นเลย
มันชื่อขนมเลยนะทายากิ
ทายากิ
ยังไม่ได้กินเลย
รสซากุระ
ยังหาไม่เจอยังหาไม่เจอ
แต่เดี๋ยวขากลับน่าจะเห็น
ตอนนี้อากาศประมาณ 6-7 องศานะ
หนาวมากเลยตอนนี้ลมมันแรง
มือเย็นแล้วก็อากาศก็มีเดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดบ้างสลับกันไป
ใช่ต้องเรียกว่าตามพยากรณ์อากาศเป๊ะจริง
เรียกว่าคาวาสุนี่มาสองครั้งไม่ผิดหวังเลยนะ
ๆเนาะสวยบรรยากาศดีมาก
ใครบอกว่าคาวาสุเนี่ยเหมือนพญาเสือโคร่งไม่เหมือนนะ
ไม่เหมือน
คือสีอาจจะใช่ใกล้เคียงแต่ว่ากลีบดอกไม่เหมือนอันนี้สวยก็เยอะ
แต่ตัวดอกอะไม่ใช่ ต้องบอกว่าคาวาสุซากุระจะเป็นพันธุ์ที่สีเข้มกว่าซากุระที่เขาฮิตๆกัน
ใช่
ถ้าเกิดซากุระอีกพันธุ์หนึ่งที่แบบที่คนชอบถ่ายกันที่โตเกียวจะเป็นสีออกอมขาว
นะขาว
อันนี้จะเป็นสีชมพูเข้มหน่อยค่ะ
ไปเดี๋ยวลองเดินไปสักหน่อยหนึ่งเผื่อจะเจอมุมถ่ายรูปสวยๆกัน
นี่เลยค่ะได้มาแล้วขนมไทยากิ อันนี้เตยซื้อไปเป็นไส้คัสตาร์ดมาค่ะแต่ก่อนนะเขาจะมีแต่ไส้ซากุระอย่างเดียวนะเดี๋ยวนี้เขามีทั้งไส้แบบเป็นไส้ซากุระไส้ถั่วแดงแล้วก็ไส้คัสตาร์ดครีมค่ะแต่เมื่อกี้เขาบอกว่าถ้าเกิดไส้อื่นต้องรอนานก็เลยสั่งเป็นไส้คัสตาร์ดครีมมา
โอ้สวยงาม เรียกได้ว่าที่จริงก็อร่อยทุกไส้เนาะ
ใช่
ขนมญี่ปุ่นมันสบายแล้ว
ประเด็นคือหน้าตามันสวยมากทุกคนซื้อมาถ่ายรูปกริบ
ตัวเท่าไหร่นะ
200 เยน
ไม่แพงไม่แพง
น่ารักเนอะ
แต่ก่อนซื้อดูนะว่าเจ้าไหนปลาสวยบ้างเพราะบางเจ้าปลาไม่สวยนะ
ใช่ เมื่อกี้บางเจ้าไปดูอ่ะทำไมถึงว่าร้านนี้คิวยาว
อันนี้สวยจริงมีทีวีมาถ่ายด้วย
ใช่นี่เลยส่วนหลังจากนี้เดี๋ยวเราก็จะนั่งรถไฟกลับโตเกียวกันแล้วค่ะต้องเรียกว่าวันนี้เที่ยวมาทั้งวันแบบฟินมากเนาะดอกไม้สวยมาก
โอ้แนะนำมากๆถ้าเกิดใครมาเที่ยวไอโตเกียวช่วงกลางเดือน
กลางกุมภาถึงปลายเดือนเนี่ยโอ้โหต้องมา
แนะนำเลย Kawazu Sakura นะ
ถึงจะนั่งรถนานหน่อยประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งค่ะแต่ก็คุ้มอย่างเราอะใช้ Tokyo Wide Pass ค่ะสามารถนั่งรถต่อเดียวมาลงได้เลย
ซื้อกับของ Klook มานะ
ใช่ให้แนะนำให้จองเป็นรถที่ชื่อว่าโอโดริโกะนี่ชื่อนี้
แล้วก็หากใครสนใจซื้อโตเกียวพัทเราจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปให้เนาะเผื่อไปซื้อ
เรียกว่าเป็นพาสที่เราใช้คุ้มนะ3 วันนะใช้ตั้งแต่ไป Mito ไป Matsuda แล้วก็มาที่นี่3 วันเต็มๆดอกไม้จัดเต็มเลย
โอ้สวยงามสวยงามคุ้มมาก
ป่ะหลังจากนี้เดี๋ยวเราเดินไปขึ้นรถไฟกันดีกว่าแล้วเจอกันที่โตเกียวค่ะ หลังจากที่เรากลับจากคาวาสุกันมาค่ะ ก็เรียกว่านั่งรถยาวๆกันมา 2 ชั่วโมงกว่า กลับมาปุ๊บก็เลยไปแวะซูเปอร์มาร์เก็ตไปซื้อของกันซื้อของกลับพรุ่งนี้กันค่ะ
ก็เรียกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตที่ญี่ปุ่นเนี่ยสำหรับใครอยากซื้อของฝากบางอย่างจะมีขายเนาะ
ใช่
แล้วราคาไม่แพงด้วย
ราคาจะถูกกว่าที่อื่นนะ
แล้วก็ถ้าเกิดใครอยู่ใกล้ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยไปหาของกินได้นะเพราะ
กลางคืนเขาจะลดราคา
ว่าหลัง2 ทุ่มเขาแปะลดราคาเนาะ
ใช่ พวกซูชิอะไรเงี้ยเนาะ
ราคาดีเลย
ข้าวต่างๆเขาจะลดราคาบางทีก็50%เลย
แล้วก็พวกเครื่องดื่มต่างๆนี่จะถูกกว่าในเซเว่นนะ
ถูกกว่าทุกที่เลย
โอ้แล้วก็พอซื้อของเสร็จปุ๊บก็ไปกินข้าวไปการล้างแค้นซูชิ
ใช่ ไปกินซูชิโร่วันนี้จะเป็นรอบนี้คือรอบที่3ที่เราเข้าไปดูจองคิวว่ามันนานหรือเปล่า
โอ้ผ่านมา2 ครั้งไปคนแน่นทุกครั้งแต่
สองครั้งที่เราผ่านมาคือเราไปพักแถวชินจูกุเนาะตรงนั้นอะคือคนเยอะมาก วันนี้เราเลยลองนั่งรถไฟไปตรงอูเอโนะกัน
โอ้โหได้กินจนได้
รอประมาณ20 นาที
ก็ถือว่ารสชาติดีนะดีกว่าบ้านเราอีกอะ
ใช่ เบ็ดเสร็จทั้งหมดกินมาก็คือ3,250 เยนค่ะ
ก็ถือว่าราคากลางๆนะไม่ถูกไม่แพงแต่รสชาติดี
รสชาติดีเลยรสชาติดีเลยถูกใจ
แล้วก็ปิดท้ายด้วยการไปช้อปปิ้งที่ดองกี้นะ
ดองกี้
โอ้โห
ที่เดิม
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่ที่ประทับใจนะมาเที่ยวช่วงเดือนกุมภา
<laughs> ใช่ อย่างรอบนี้เรามาทั้งหมดประมาณ9วัน8คืนนะ
อ่า
เรียกว่าเที่ยวในโตเกียวแล้วก็รอบๆโตเกียวจุกๆเลยรอบนี้
ก็คือทริปนี้เราตั้งใจจะมาชมซากุระแรกเนาะ
ใช่ ก็คือพันคาวาสุนี่เอง
ที่บ้านที่ญี่ปุ่น ใช่แล้วก็ที่เหลือก็ไปเที่ยวดิสนีย์ก็ถือว่าเป็นทริปหนึ่งที่เที่ยวสนุกมากๆ
ใช่ชอบมากเลยเรียกว่าประทับใจทุกที่เลยรอบนี้ ส่วนการเดินทางเราก็ใช้เป็น Klook เนาะ Tokyo wide Pass 3วันค่ะ
ก็คือว่าซื้อจากคุกมาเนาะแล้วก็รวมถึงตั๋วดิสนีย์แลนด์ด้วยนะ
ใช่ ก็คือซื้อมาครบเซตเลย
โดยปกติก็ซื้อจากคุกประจำนะเพราะว่าเขามีส่วนลดแล้วก็ซื้อง่ายใช้ง่าย
เรียกว่าสะดวกเรียกว่าเหมือนเตรียมตัวจากเมืองไทยมาเลยอะเราก็ซื้อจัดการมาเรียบร้อยเลย
ใช่อ๋อแล้วก็อย่างหนึ่ง มักจะมีเพื่อนๆมาถามว่าปกติเดินทางอ่ะใช้กระเป๋าเดินทางอะไร
ใช่เพราะว่าล่าสุดอะลง story ใน IG ไปก็มีคนทักมาถาม
นี่ใช้กระเป๋ายี่ห้อนี้
ก็เลยจะมาบอกอันนี้นี่เอง
American Tourister
อันนี้รุ่น Maxivo ก็คือจะเป็นรุ่นที่ มันจะประมาณเนี้ย20กับ80ได้เนาะประมาณเนี้ยไม่ก็ 30 70
อ่า คืออัตราส่วนในการเปิดกระเป๋า
ก็คือเปิดวางเปิดฝาเดียวได้พิงแล้วก็เปิดฝาข้างเดียว
อ่ะ ตัวนี้เป็นตัวรุ่น 29 นิ้วนะ
ใช่
แล้วก็สิ่งที่ชอบของ American Tourister คืออันหนึ่งคือซิป
ซิปดีมากกับล้อดีมาก
จบเลยซิปดีล้อดีกระเป๋าจบละใช้งานง่าย
จบ แล้วก็สำหรับใครที่แบบมาญี่ปุ่นหรือไปประเทศที่แบบห้องพักไม่ได้กว้างมากก็แนะนำเป็นกระเป๋าทรงแบบนี้
อ่า
เพราะว่าเวลาเรากางอ่ะเราจะพิงฝาเหมือนเราเปิดแค่ฝั่งเดียวมัน
ใช่
จะมีที่ให้เราเดินเยอะขึ้น
เพราะถ้าเกิดมันเปิด50 50มันต้องอ้าหมดนะ
มันจะอ้าออกมาเลยมันจะเกะกะมาก
ลองดูกับ American
อันนี้ก็เป็นแบบข้อแนะนำ
ที่จริงเราใช้มาหลายรุ่นแล้วนะแต่นี่คือรุ่นใหม่ที่เราเพิ่งซื้อมาใช้กัน
ใช่ เออ
ถือว่าดีนะ เพราะว่าถ้าเกิดล้อพังง่ายกับซิปพังง่ายนี่โอ้แย่เลย อย่างเซ็ง
ใช่ ส่วนการเดินทางอื่นที่วันที่เราไม่ให้ Tokyo Pass ส่วนใหญ่เราก็ใช้เป็น IC card ค่ะ อันนี้ก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งก็ถือว่าสะดวกสบายมาก
ก็บัตรซื้อกะเนาะซื้อบัตรมาก็เติมเงินเข้าไปก็ใช้ตืดอย่างเดียวไม่ต้องมานั่งพกเหรียญหยอดเหรียญเสียเวลา
มาซุยกะ ใช่ ง่ายมากอันนี้ ส่วนที่พักในทริปนี้ค่ะ ที่เราชอบก็คือจะเป็นที่ชินจูกุกับที่ชินากาวะที่เป็นของปริ้นทั้งคู่เลย เรียกว่าแบบอยู่ติดสถานีรถไฟแล้วก็แบบเป็นแหล่งช้อปปิ้งเดินทางสะดวกมาก
ข้อสังเกตคือ Prince Hotel เนี่ยเขามีโรงแรมที่อยู่ใกล้แหล่งสำคัญแล้วก็เดินทางสะดวกเนาะ
เออ
อย่างที่ชินจูกุก็ใกล้แหล่งช้อปปิ้งใกล้รถไฟและใกล้สถานีรถไฟที่นี่ก็เหมือนกันใกล้ชุมทางรถไฟ
ใช่ ที่นี่ก็คือ ชอบมากคือมันเวลาจะออกไปเที่ยวนอกเมืองอ่ะไปจากตรงนี้ได้เลย อย่างตอนถ้าเกิดเราพักที่อื่นไม่ได้พักตรงนี้นะเราก็ต้องไปขึ้นที่โตเกียวไปคาวาสุต้องไปย้ายไปขึ้นที่โตเกียวอย่างที่เนี่ยขึ้นที่ชินากาวะได้เลย
ใช่และชินากาวะเนี่ยเด็ดคือมี aquarium สวยด้วยที่เราไปเที่ยวมา
เอออันนั้นน่ะประทับใจมากเลยอ่ะ
และเสียดายนะเราเพิ่งมารู้ว่าวันนี้เองว่ามีซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆด้วย
เออเพิ่งรู้ไม่ได้ search ตอนแรก
โอ้โหถ้าเกิดจะกินซุปเปอร์มาร์เก็ตนี่คือของถูกคือจบเลย
ใช่ ส่วนข้อแนะนำอีกอย่างอย่างที่เราไปพักชินจูกุมา อีกหนึ่งสิ่งที่เราค้นพบคือวิธีการทำให้ไม่หลง เพราะชินจูกุอะทุกคนจะคิดว่ามันสถานีมันใหญ่มาก เราทุกคนเป็นปัญหาเนาะเวลาออกจากรถไฟปุ๊บอะต้องไปทางไหน หาทางออกไม่เจอว่าเอ้ยเราจะออกมาเสร็จไปทางไหน ก็คือให้เราอะจำไว้ว่าสมมติเราโรงแรมเพราะตรงนี้ สมมติเราพักก็โซน East Gate พอเราออกจากรถไฟปุ๊บให้เราเดินทางตามป้ายสีเหลืองที่เป็น East Gate ค่ะ เดินตั้งแต่ตรงที่เป็นชานชาลาเลยนะอย่าเพิ่งขึ้นไปข้างบนนะ
มันจะประหยัดเวลาแล้วก็ออกถูกทางได้ง่ายขึ้นเนาะ
ใช่ เพราะถ้าเกิดเราเดินเดินแบบบางทีเราเดินขึ้นลิฟต์ขึ้นบันไดไปก่อนเงี้ยพอออกไปปุ๊บอะมันจะหลงแล้วมันจะงงแล้วมันต้องไปเดินอ้อมไกลแล้วทีนี้
อย่างเมื่อวานเราลองเดินตามป้ายเหลืองจาก
เร็วมาก
ชานชาลาพบถึงเลยแป๊บเดียว่
ใช นี่เป็นอีกทริคหนึ่ง
ก็ถือว่าเป็นอีกทริปนึงที่ชอบนะแล้วก็รู้สึกดีมากๆที่ได้มาชมซากุระแรก
ใช่แล้ววันนี้ก็คงจะปิดคลิปประมาณนี้เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะกลับกันแล้วค่ะ
ก็ถือว่าพรุ่งนี้ก็ออกแต่เช้าเนาะกลับถึงกรุงเทพกันค่ำๆหน่อย
ส่วนค่าใช้จ่ายทริปนี้นะก็จะประมาณนี้เลยค่ะที่เรามาทั้งหมด9วัน8คืนด้วยกันที่พักที่โตเกียวค่ะ
ถ้าเกิดใครเห็นชอบจุดไหนจากประเทศจุดไหนก็เอาไปทำแผนเองได้เนาะหรือจะลอกตามทั้งฉบับก็ได้เรายินดีเลย
ใช่หรือใครมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์มาถามกันได้ค่ะเอ๊ะตรงนี้ไปยังไงไปยังไงช่วงไหนสวยอะไรอย่างนี้ก็ถามกันได้
นะแล้วก็เดี๋ยวฝากติดตามมาเดี๋ยวจะอาจจะลงเป็นอัลบั้มรูปแล้วก็ทั้งรูปภาพใน IG อัลบั้มในเพจ Facebook นะแล้วก็จะมีรีวิวที่เป็นตัวหนังสือให้อ่านด้วย
ใช่ ใช่ไปรีวิวเต็มๆเลยเป็นแผนทริปให้เราลอกเลยทุกคนลอกได้เลยอย่างนี้
โอ้แนะนำเลยเที่ยวเดือนกุมภาสวยจริงๆ
ก็ค่ะใครดูคลิปนี้แล้วชอบค่ะและเห็นคลิปนี้ประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะส่วนทริปหน้าจะไปไหนต่อก็ฝากติดตามด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะบ๊ายบาย